โอเค ก็ปิดสัปดาห์อย่าง <laughs> จะเรียกว่าอย่างไรดี โอ้ยแดงแดง คือมันพักเพื่อลงต่อหรือไงเนี่ย ก็เอาเป็นว่ามันยังอยู่ในแผนที่รองรับไว้อยู่นะครับผมที่คาดไว้อะเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Fantom นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Fantom หรือเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เหยียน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 อะไรพวกเนี้ย Finance นะครับผม ซึ่งเป็น DeFi ใน Fantom นั่นเอง ซึ่งผู้พัฒนานะครับผม ผู้พัฒนาหลักเป็นที่เป็น core หลักนะครับผมเขาประกาศบอกว่ากูจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคริปโตอีกต่อไปแล้ว กูขอเกษียณแล้ว ก็ทำให้ Fantom แล้วก็เหยียน Finance นะครับผมร่วงลงมาโห 15% 20% ได้เลยมั้งนั่นอ่ะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแค่ core หลักนะครับผม ผู้พัฒนาหลักเนี่ยลาออกไปเนี่ย มันไม่ได้เป็นสัญญาณที่ว่าเอ้ยโปรเจกต์มันจะล่มนะเว้ย คือคนทำงานในนั้นนะมันก็ยังอยู่ CEO ก็ยังทำงานยังอยู่นะครับผม คือ CEO ไม่ได้ไปไหน ใจเย็นๆ แค่วิศวกรหลักลาออก พร้อมกับทีมงานนิดหน่อย มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเว้ย คือไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแตกตื่นตื่นกลัว แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเดี๋ยวราคามันก็จะฟื้นขึ้นมาเองนะครับผมก็มันเป็นการลงที่ไม่ปกตินั่นเอง เปิดเรื่องมาเจอ Fantom นะครับผม เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ Fantom กันดีกว่านะครับผม อ่ะ โอเค Fantom Foundation นะครับผม คือเขาได้ทำการแก้ข่าวนิดนึงนะครับผม บอกว่า เฮ้ย แอนเดรียนะ เขาไม่ได้ทำคนเดียว เรามีทีมงานกว่า 40 ชีวิตทำงานอยู่ที่ Fantom เอ้ย แล้วเขาที่ลาออกไปอ่ะ ไม่ใช่ตัว core หลักของCEO ผู้บริหารแต่อย่างใดเลยนะผมก็สามารถไปดูที่ Twitter เขาได้นั่นเองนะผม คือพูดง่ายๆคือเขาลาออกจาก Fantom Foundation แล้วก็ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับคริปโตถูกปะซึ่ง Yearn Finance นะครับผมก็ทำงานอยู่ภายใต้ Fantom Foundation ตรงนี้ ซึ่งการลาออกของเขานะครับผมก็จริงๆ มันก็ไม่ได้ทำให้โปรเจกต์ล่มแต่อย่างใดนะครับผมเขาเป็นคนที่ถูกจ้างมาทำงานเฉยๆ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเขาเป็นคนทำงานที่เก่งนะมีคนทำงานคนนี้มาทำแล้วก็จะติดตามผลงานไป ซึ่งแค่นั้นน่ะนะ <laughs> อ่ะก็เหมือนมือปืนรับจ้างอะนะครับผมก็ทำงานกับทีมนู้นทีทีมนี้ทีก็ว่ากันไปใช่ไหมแล้วมาดูราคากันนะผม ซึ่งราคาเองเนี่ยก็อย่างที่ดูกันไว้นะผมตกลงมาอย่างรุนแรงเลยนะผมก็คือช่วง 15% ถูกไหมเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะผมprice range นะผมจากร่วงจากเมื่อวานเนี่ยลงมาผสมลงกันไปก็ 19% นะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันยังไม่ทำ new low นั่นเองนะผมยังไม่ทำ new low นะครับสำหรับในวันนี้ก็ยังพับมือดูกันไปก่อนนะครับผมว่าเจ้าตัว Fantom เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมตอนนี้คือถ้าจะหลุด low จริงๆเนี่ยมันจะต้องหลุดช่วงประมาณ 1.1695 นะครับผมซึ่งการหลุดของมันเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้น่ากลัวแล้ว แต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็เราสามารถดูได้ว่าเออเนี่ยมันจะทำการ correction อะไรก็ว่ากันไปเออมันเป็นการลงธรรมดาไม่มีอะไรมากเลยนะผมแค่ผสมลงข่าวเฉยๆแล้วก็มีอะไรนะ YFI ใช่ไหมเป็นเหยียน Finance นะเหยียน Finance อันนี้เป็นขาลงอยู่แล้วนะครับผมคือว่ากันง่ายๆนะผมพวก DeFi อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็เป็นขาลงแบบปกตินะครับผมพวก DeFi พวก fan token อะไรพวกนี้นะผมมันก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันยังไม่เกิน trend line สักทีนะครับผมก็มีการก็เก็บของกันไปอ่ะโอเคก็ลงมาเป็นแบบ Channel นั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็ยังเป็นขาลงอยู่เนาะซึ่งราคาของตัวนี้นะครับผมมันแพงอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีsupply เพียงแค่ 10 เท่านั้นเองใช่ป่ะหรือเพิ่ม supply แล้วก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ตามเลยนะผมใครตามก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมว่ามันเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรนะผมแต่เอาเป็นว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับผมแค่กระตุกนิดหน่อย วันนี้ปิดสัปดาห์นะครับผมในวันที่ 7 มีนาคม 2565 นะครับผมเราก็สามารถดูtime frame week กันได้แล้วนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม time frame week เราจะนัวเนียกันช่วงตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าเรามองมองกันแล้วนะครับผมตอนนี้มันปิดไปที่เขียวใช่ป่ะปิดเป็น week เขียวนะครับผม week ที่แล้วเนี่ยเป็น week เขียวแล้วก็ราคาเนี่ยก็ยังทรงตัวเดิมนะครับผมก็คือจากลงสุดใช่ป่ะแล้วกลับขึ้นมาขึ้นมาสุดแล้วก็ลงกลับมาเนี่ยก็วันเนี้ยอาจจะมีการลากลงก่อนก็ได้นะครับผมก็อันนี้เอาไว้ดูกันต่อไปว่า week นี้จะเป็นยังไงนะครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับผมนะตอนนี้ก็คือ RSI มันมีการที่เรียกว่า slope เข้ามาหากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำให้ RSI ตรงนี้นะครับผมมันเข้าใกล้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่มีการร่วงหล่นของราคาแรงๆแต่อย่างใดนะผมไม่หักหัวลงไปก็ให้มันขึ้นมาแบบนี้ให้มันตัดขึ้นไปนะผมก็จะเป็นอะไรที่เป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้อันเก่าเนาะอันนี้ลงมาก็ยังไม่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเห็น Divergent Bullish Divergent กันเล็กน้อยก็ได้นะก็เป็นว่ารอดูกันต่อไปนะผมสำหรับคนที่ยังไม่มีของก็สามารถรับได้ไม้หนึ่งแล้วนะครับผมตามแนวรับแนวใหญ่เนาะก็กันตกรถไว้ 1 ไม้ก็ยังดีนะครับผมโอเคเรามาดู time frame day นะผม time frame day เนี่ยก็เป็นการที่เรียกว่าลงลงลงเสร็จปุ๊บพักตัวแล้วลงต่อนะครับผมซึ่งถามว่าไอ้เส้นสีแดงตรงนี้นะผมมันใช้งานได้ไหมไม่ได้นะผมนะก็เป็นเส้นสีส้มที่ผมเคยวาดไว้ ซึ่งผมว่าเส้นสีส้มนะผมก็จะประมาณลงมาแบบนี้ใช่ไหมลงมาแบบนี้แล้วก็พักตัวใช่ป่ะแล้วก็ 2-3 ที แต่ว่าทีเนี้ยมันไม่พักตัวนะครับผมมันไม่พักตัวมันลงต่อไปเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่า ตอนนี้แผนที่รองรับไว้นะผมก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก38 37 หน่อยๆนะครับผมก็รอดูกันต่อไปว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้ว time frame 4 ชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่าการลงของมันเนี่ยมันเป็นการลงที่แบบโค้งลงมาเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดจะนับ wave อย่างเงี้ยมันก็แปลกๆดูนะครับผมก็แปลกๆหน่อยนิดนึง แล้วก็มาพักตัวแถวๆนี้ ก็ไม่แน่ว่าตรงนี้อาจจะเป็น falling wedge นะครับผมดู time frame 1 ชั่วโมงย่อยอีกทีหนึ่งนะก็จะเห็นว่าเออเนี่ย มัน เข้า gap falling wedge นิดหน่อยนะครับผมก็อาจจะเป็นแบบเหมือนมันมีการสู้ราคากันมากขึ้นนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าพอมันหล่นเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมีการช้อนซื้อทันที ก็แปลกดีนะครับผมก็เวลาปกติแล้วเนี่ยร่วงแล้วมันจะร่วงหนักเลยนะผมแต่ว่าพอมันร่วงเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันมีการช้อนซื้ออย่างรุนแรงใช่ป่ะแล้วพอร่วงเสร็จปุ๊บมีการช้อน มีการร่วงช้อนเห็นป่ะก็ช่วงนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันถูกรับไว้ที่บริเวณแถวๆ379 เมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะมีการเด้งขึ้นอีกต่อไปนะครับผมอาจจะนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีข่าวอะไรมากระแทกแดกดันอะไรตอนนี้นะสำหรับเจ้าตัว Bitcoin นั่นเองนะครับผมแล้วมาดู Dominance กันนะผม Dominance ตอนนี้นะผมเอาจริงๆเนี่ยถ้าดู Dominance คู่กับ BTC ราคานะครับผมจะเห็นได้ว่ามันสวนทางกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยครับผมแสดงว่าเงินเนี่ยมันเข้าไปอยู่ที่ USDT.D นะครับผมก็คือเข้า stable coin นั่นเอง ตอนนี้คือมาชนแนวต้านแล้วนะครับผมมาชนแนวต้านแล้วตรงนี้อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะมีการฟื้นตัวแล้วนะครับผมในวันนี้อาจจะลงไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะผมก็รอดูต่อไป อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลับขึ้นไปข้างบนเลยหรือเปล่านะ ถ้ากลับขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ยเอาชิบหายหมดเลยนะทั้งตลาด โอเค เรามาดูเอาคอยนะผมเอาคอยนี่ก็โอ้ยถ้วยคว่ำด้วย แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะผมก็คือ head and shoulder แน่นอน Head and shoulder ปั๊บ นี่เราขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ไหล แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะลงมา ถ้าเกิดว่ามันลงมาจริงนะผม เดี๋ยวขอ test ก่อนนะว่ามันจะลงไปถึงไหน ถ้ามันเบรกไปแล้วนะผม มันก็จะอ้าวนี่ไง ลงมาจุดนี้อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะผมก็ถ้าเกิดว่ามองเป็น BTC เนี่ยอาจจะลงมาถึงจุดตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผม หรือไม่แน่ก็ พวกเอาคอยต่างๆเนี่ยก็จะลงมาอีกจุดหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม เพื่อย้ำว่าเอ้ยเนี่ยคือแนวรับนะ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวรอดูกันต่อไป โอเค หลังจากที่เราติดตามโซลาร่ามาตั้งนานนะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่าอ่ะนี่ชนมาตรงนี้เรียบร้อย แล้วหล่นลงมา test เส้นแล้วยังหล่นอยู่นะครับผมก็อย่างที่ผมมองไว้นะผมคาดคะเนไว้กับเจ้าตัว Total 3นะผมก็ด้านนี้อาจจะลงมา 75 ดอลอีกหนึ่งรอบก่อนนะครับผมอีกหนึ่งรอบก่อนนะ คืออันนี้คือลึกสุดใจเลยจะว่ากันไปนั่นนะครับผม โอเคต่อมาตามด้วย Luna ติดๆเลยนะผม Luna นี่ยังไงก็ต้องลงนะ เออถ้าสังเกตได้ ชัดเจนเลยนะผมนี่เห็นป่ะลงมาปั๊บ1 2อ่ะ test มาล่วนลงมาตรงนี้ ตรงนี้อาจจะมีการแบบอ่ะขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ร่วงลงต่อนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็หล่นลงไปต่ออะไรอย่างนี้นะผมก็ยังเป็นแผนเดิมนะก็อาจจะมีการหล่นลงมา test ตรงช่วงประมาณ 50 51 1อีกหนึ่งรอบนะครับผมก็เป็นจบขาลงอีกหนึ่งรอบ เรามาดู Cardano กันดีกว่านะผม Cardano นี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะผมเราไม่ได้ดูมานานมากเลยโอ้โห จากตรงจุดนี้นะครับผมลงมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเจ้า Cardano ที่เราไม่ได้พูดถึงกันมานานมากเลยนะผม จะเป็นอย่างไรอ่ะจากจุดสูงสุดนะผมลงมาถึง 76%แล้ว โอ้โห อย่างนี้คือมันแทบจะร่วงเรียบร้อยนะผม โอเค แล้วถามว่ามันจะขึ้นไหม ถ้าเกิดว่าจบตรงนี้นะผมจบตรงนี้เลยนะช่วงประมาณสัก 0.745 อีกหนึ่งรอบตรงนี้นะผมลงมาปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้คือเสร็จนะครับผมเสร็จจบจบสมบูรณ์บริบูรณ์เลยนะครับผมแล้วเตรียมที่จะขึ้นต่อโอเค อันนี้เป็น head and shoulder แน่นอนนะครับผมนี่โอเค ลงมาตรงนี้ ถามว่ามันจะยาวถึงตรงไหนเราก็วัดกันไปนะผมก็เหมือนกับตรงที่นั่นเลยนะผมตรงที่เท่า3นะผมมันแสดงให้เห็นประมาณนั้นนะครับผมก็อาจจะมีการหลุดมาบ้างสักประมาณเต็มที่อ่ะ 0.69 โอ้โหเอาแบบไม่ให้ผุดไม่ได้เกิดเลยไงวะคือโซนนี้นะผมเป็นโซนแนวรับสุดท้ายแล้วถูกป่ะซึ่งมันก็จะอ่ะแอบมีติ่งๆนิดหน่อยนะครับผมก็ช่วงประมาณเส้นนี้horizontal line ตรงนี้นะเราก็จะเห็น 0.69 0.67 อะไรประมาณนี้นะผมโอเค ก็ตามเป้าที่เอาวัดไว้นะผมที่เป็น head and shoulder ตรงนี้เนาะโอเค ถ้าหลุดเส้นนี้นะผมก็ลงมาช่วงประมาณ 0.391 เลยนะผมก็ระวังไว้ให้ดีนะผมสำหรับชาว ADA โอ้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด โอเคกาล่านะครับผมหรือกาลา คนเราต้องเทรดกาลานะผมถ้าเป็นคนไทย โอเค สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมคือเราจะเห็นเส้นนี้นะครับผมขึ้นมาแล้วมันแหกเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับผมนี่เห็นป่ะเทนตรงนี้หลุดไปอีกแล้ว คือแบบ4ชั่วโมงนี้คือแบบโอ้ยเน้นหลุดนะครับผมอ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันจบตรงบริเวณแถวนี้จริงๆนะครับผมจบตรงนี้เลยนะ มันจะกลายเป็น higher high อยู่นั่นเองนะครับผมก็อันนี้ยังมองว่าเป็น higher high อยู่นะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันขึ้นมา test ตรงนี้แล้วเรียบร้อยอ่ะผมก็อาจจะแบบยาวๆลงมายาวๆถึงช่วงประมาณ 0.19 หนึ่งรอบก่อนเนาะถ้าเกิดว่า 0.19 หยุดตรงนี้นะครับผมแล้วทุกอย่างเป็นใจ Bitcoin ขึ้นไอเนี่ยแหละนะครับผมคือการลงจบทุกอย่างของกราฟกาล่านั่นเองนะครับผมก็อันเนี้ยถ้าอยากจะรอรับไว้ตรงนี้ก็รอได้นะครับผมก็รอให้ RSI ลงมาอีกนิดนึงนะคือ time frame day เนี่ยมันก็ มันก็ยังสวยอยู่นะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยมันแค่หลุดลงมาเฉยๆ ไม่มีอะไรนะผม วันนี้เราจะต้องกลับเข้าเส้นให้ได้นะครับผมประมาณนั้น โอเค สุดท้ายเรามาดูทองกันดีกว่านะครับผม ทอง Gold Spot นะผมก็มีการเปิดตลาดเรียบร้อยนะผม เปิดตลาดนี้ก็คือกระโดด gap มาใช่ไหมแสดงว่าคนเนี่ยโอ้โห รีบซื้อแล้วนะผม ตอนนี้คือ RSI ถูก reset ไปเป็นที่เรียบร้อยไปเป็น Convergence นะครับผม ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่มีการกดหัวลงมานะ ก็เป็นสัญญาณดีนะผมที่มันจะขึ้นลงไปนะผม เอาเต็มที่เลยตอนนี้ทองเนี่ยจะขึ้นประมาณ 2,000 นะ2,800 ดอลอะไรประมาณนี้นะผมต่อออนซ์หรือเปล่านะก็ดูตรงนี้ต่อไปเอา time frame week นะผมก็เป็นการเปิดที่แบบโอ้โหอลังการมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราดู EMA นะครับผม EMA เนี่ย มันห่างเส้นมากเลยนะครับผม ห่างจากเส้น 20 มาเป็นแบบแทบจะ 1 ช่วงตัว อันนี้คือสัญญาณอันตรายของการย่อลงมานะครับผม คือสังเกตดูนะผม ถ้าเกิดว่ามันห่างจากเส้น EMA มาเมื่อไหร่เนี่ย แล้ว EMA ไม่ขึ้นไปรับนะครับผม อันนี้คือถือว่าเดี๋ยวมันจะถล่มมาก็ประมาณน่าจะ 2,000 น่าจะถล่มลงมานะครับผมก็ อันเนี้ยมันมีการขายเรียบร้อยถูกปะอันนี้คือเป็นการ take profit กลุ่มแรกนะครับผม เดี๋ยวรอกลุ่ม 2 เดี๋ยวตามมา โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับ BTC นะครับผม BTC ตอนนี้ก็ ทองยังแข็งค่ากว่า BTC อยู่ณตอนนี้นะครับผม ซึ่ง BTC เนี่ยก็อาจจะแบบ sideway กับเจ้าตัวของทองนะครับผมก็มาขึ้นลงขึ้นลงเนี้ย อาจจะมีการแบบขึ้นไปชนช่วงประมาณตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้ว ทองอาจจะมีการถล่มตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับผมสำหรับเจ้าทองกับ BTC นะโอเค เรามาดูรูเบิลกันดีกว่านะผมรูเบิลตอนนี้แข็งค่าขึ้นยังเริ่มแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะพอมันมาชนเสร็จปุ๊บ ยังไม่ทำ all time high เนาะ <laughs> ตอนแรกนั่นมันเหมือนจะทำ all time high แล้วนะผมแต่ว่ายังอ้าวย่อแล้วเรียบร้อยนะผมมีการขึ้นมีการลงเล็กน้อย ถ้าเกิดว่าเงิน ของรูเบิลนะผมมันลดค่าลงอีกนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะแย่ของสำหรับเงินรูเบิลแล้วนะผมแต่ว่า BTC อาจจะถูกดันขึ้นอีกนะครับผมประมาณนั้นโอเคก็สรุปคร่าวๆง่ายๆสั้นๆเลยนะผมก็คือใครที่ยังไม่มีของก็รับลึกๆไว้ได้นะผมสำหรับคนที่รีบจัด1ไม้เล็กๆกันตกรถนะครับผมตอนนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับผมนิดหน่อยนะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้รอสถานการณ์สำหรับคนที่มีของก็ยังไงก็ แล้วแต่นะผมยังไม่เป็นขาลงแต่อย่างใดนะผมใจเย็นๆใจเย็นๆนะผมก็ขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับหมวก